สวัสดีค่ะ ดรปริยาพรเดชอรัญ จากคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการค่ะ ก็จะเน้นงานวิจัยที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสำหรับเด็ก ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเฉพาะโรคค่ะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ ก็คือ ผลิตภัณฑ์พุดดิ้งโปรตีนเสริมพรีไบโอติกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นมาสำหรับผู้ที่มีความต้องการโปรตีนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็โปรตีนชนิดนี้นะคะ เป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิดนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดพิเศษนะคะ พรีไบโอติกตัวนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ เมื่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเติบโตได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ค่ะเริ่มจากทีมวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ลงพื้นที่เพื่อจะให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้านติดเตียงนะคะ แล้วเราก็พบว่าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมีภาวะของกล้ามเนื้อลีบนะคะ เนื่องจากขาดภาวะโภชนาการโดยเฉพาะโปรตีนนะคะ เราก็เลยมองว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้านติดเตียงอะค่ะ สามารถทานได้ได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอนะคะ ในท้องตลาดซึ่งเราพบว่ามีโปรตีนที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วๆไปนะคะ สามารถเข้าถึงได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาที่เราพบก็คือโปรตีนที่จำหน่ายในท้องตลาดนะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูง ผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เราก็เลยคิดว่าน่าจะเลือกแหล่งของโปรตีนที่มีคุณภาพดี แต่ว่าราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ เราก็เลยได้นำไข่ขาวนะคะ มาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ จุดเด่นหลักๆก็คือเขาจะมีโปรตีนที่ให้กรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิดนะคะ เด็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยค่ะสามารถทานได้นะคะ การที่เราเสริมใยอาหารชนิดพิเศษที่เรียกว่าพรีไบโอติกอะค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีพรีไบโอติกซึ่งมีส่วนกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะอยู่ในระดับ ที อาร์ แอล สาม ก็คือเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีสูตรในระดับห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการได้ค่ะ อยากส่งเสริมแล้วก็อยากสนับสนุนให้คนที่อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถทำทานเองได้หรือว่าอุตสาหกรรมใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อที่อุทยานวิทย์ได้นะคะ เพื่อให้เราได้ใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าคาดว่าในอนาคตเนี่ยค่ะ จากการที่ผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ หรืออุตสาหกรรมใดสนใจจะใช้สิทธิ์ สามารถติดต่อได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เลยนะคะ